แต่ผมเอามือบังแสงที่โซลาร์เซลล์นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมบังแสงไว้แล้ว
หลอดไฟของผมทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ยังไม่สว่างมากนะครับ ก็เพราะยังมีแสงอยู่นะครับ ก็จะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆเมื่อแสงหมดนะครับ ก็สามารถสว่างถึงเช้านะครับผม
สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับรายการช่างสามัญประจำบ้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอไอเดียนะครับผมทำโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับเราก็จะมาดูวัสดุกับอุปกรณ์กันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็นี่เลยนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 6 โวลต์นะครับผมแผงโซลาร์เซลล์6 โวลต์นะครับ1แผงเป็นแบตลิเธียมนะครับ18650นะครับผม 9,900 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้จะเป็นรางถ่านนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแผงวงจรควบคุมนะครับผมโซลาร์เซลล์แล้วก็การชาร์จและการเปิดไฟนะครับผมซึ่งนะครับใครได้ดูคลิปนะครับแนะนำการใช้หัวแรงนะครับผมก็จะเห็นผมประกอบเจ้าแผงวงจรชุดนี้นะครับผมอันนี้ที่ผมประกอบไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับ BMS หรือว่า balance แบตนะครับผมตัวควบคุมแบตนะครับผมจะเอาไว้ควบคุมตัวนี้นะครับเผื่อป้องกันการใช้ไฟเกินหรือว่าชาร์จไฟเกินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอด LED นะครับผมขนาด 3 วัตต์นะครับ3โวลต์3วัตต์นะครับแล้วก็จะมีสายไฟนะครับผมก็ต่อไปครับท่อ PVC นะครับแล้วก็ฝานะครับปิดท่อ PVC แบบนี้นะครับ2ฝาก้ามปูนะครับผมอ๋อนี่อันนี้จะเป็นเศษนะครับอลูมิเนียมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับวัสดุอุปกรณ์วันนี้เดี๋ยวเรามาดูการประกอบกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการประกอบวงจรก่อนนะครับผมนี่นะครับแผงที่ผมสั่งมานะครับเขาก็จะมีคู่มือนะครับการประกอบมาให้นะครับแบบนี้จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับเพราะว่าสั่งมาจากเมืองจีนนะครับตัวนี้นี่นะครับเดี๋ยวก็จะประกอบตามนี้นะครับมีแบตนะครับมีแผงแล้วก็ไฟนะครับผมนะครับผมก็จะทำการบัดกรีรางถ่านเข้ากับแผงวงจรก่อนเลยนะครับ ก็ทำการบัดกรีครับ แตะไปที่นะครับแผ่นปริ้นนะครับ เส้นที่2นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็ขั้วแบตเรียบร้อยต่อไปนะครับจะเป็นสายไฟนะครับผมสายสำหรับไฟออกนะครับมีสายสำหรับไฟออกนะครับ สายไฟตัวนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับก็เหลืออีกตัวสายตัวนี้จะเป็นสายแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมบวก นะครับบวกเสร็จแล้วก็ต่อไปก็ลบครับ ตอนนี้ผมก็บัดกรีสายไฟนะครับครบเรียบร้อยอันนี้จะเป็นสายตามนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่คู่มือ อันนี้คือแบตเตอรี่นี่นะครับอันนี้คือฝั่งของโซลาร์เซลล์นะครับและก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ ไฟนะครับที่เราจะใช้นะครับ ต่อไปเราจะเอามาประกอบเข้า ตัวกล่องนะครับผมนี่ผมจะทำเป็นกล่องนะครับ กล่องสำหรับเก็บนะครับอุปกรณ์จะได้ไม่โดนน้ำนะครับผมนะครับส่วนตัวรางถ่านก็ทำแบบง่ายๆเลยครับผมนี่นะครับ ก็จะมีขั้วอยู่นะครับสังเกตขั้วนะครับ B บวกนะครับ B ลบนะครับนี่บวกลบเราก็ใส่เข้าไปเลย ครับก็ใส่ข้างหน้าก็ได้ครับ โอเคนะครับนี่ เรียบร้อยครับใส่เข้าไปตัว balance แบตนะครับก็ต่อ B บวก B ลบเรียบร้อย อันนี้ไฟออกผมจะลองจิ้มกับหลอดไฟให้ดูนะครับว่าจะทำงานหรือเปล่า ตัวหลอดไฟก็จะมีขั้วเหมือนกันนะครับบวกลบ แล้วก็ แตะนะครับ นะ เห็นไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปนะครับ ไฟก็ติดละแต่ถ้าเกิดเราใส่โซลาร์เซลล์มีการชาร์จไฟเข้าไปมันจะทำการตัดวงจรนะครับผมผมจะลองบัดกรีให้ดูก่อนนะครับว่า มีการตัดวงจรจริงหรือเปล่า ขั้วก็แดงบวกดำลบเลยนะครับผมเติมตะกั่วเข้าไปครับ มันก็จะลำบากถ้าใช้แท่นก็จะง่ายครับ ใช้แท่นดีกว่าครับเติมนะครับ แตะให้ร้อนก่อนนะครับถึงจะเติมได้ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองบัดกรีลงแผงโซลาร์เซลล์ให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมก็บัดกรีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูจะใช้นะครับพลังงานจากหลอดไฟนะครับไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าจะต้องไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับแต่ผมเอามือบังแสงที่โซลาร์เซลล์นะครับเห็นไหมครับ ที่ผมบังแสงไว้แล้วมันติดนะครับเอามือออกปั๊บมา ปุ๊บนี่นะครับ นี่ไม่ติด มือบังแสงติดนะครับ ไม่ติด นี่ เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลักการของเขาเดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับแล้วจะไปติดตั้งให้ดูนะครับก็เดี๋ยวถอนออกก่อนครับเพราะว่าจะต้องทำการประกอบก่อน ก็เดี๋ยวจะทำการติดรางถ่านเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ใส่รางถ่านเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับต่อไปจะเป็นตัวแผงวงจรนะครับก็จะเอาเข้าไป ข้างใน เดี๋ยวเจาะก่อนนะครับผมเจาะให้สายออกนะครับ ออกสองทางนะครับ จะได้ไม่สับสน โซลาร์เซลล์ออกฝั่งหนึ่ง
สายไฟ ออกฝั่งหนึ่งนะครับ ออกทีละเส้นครับเดี๋ยวขั้วแตกกันเพราะว่าผมปอกสายไปแล้ว นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผง วงจร นะครับแผงควบคุม ก็จัดสายดีๆนะครับ นี่ครับติดไว้ ติดก็จะมายาตรงรูด้วยนะครับเพื่อป้องกันน้ำเข้า นะครับผมเพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ นี่ครับข้างในก็แผงวงจรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ก็ปิดไว้แบบนี้นะครับเนี่ย ปึ๊บ สองฝั่งครับ ปิดไว้ครับ เป็นไงครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะก็จำได้ไหมครับว่าสายไหนอันนี้คือโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะต่อไปเดี๋ยวผมจะทำขาก่อนนะครับขาตัวหลอดไฟนะครับผมทำไมนะครับผมถึงใช้อลูมิเนียมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นครีบระบายความร้อนนะครับตัวหลอดไฟเนี่ยตอนที่ผมได้รับของมานะครับผมลอง test ดูนะครับ จะร้อนมากเลยนะครับผมซึ่งอลูมิเนียมจะนำความร้อนได้ดีนะครับก็เดี๋ยวจะตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็นี่นะครับก็ไป ตัดแล้วก็ดัดประมาณนี้นะครับผมก็จะ ใส่แบบนี้นะครับดูนะครับ ปึ๊บ หลอดไฟก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวประกอบแล้วมาดูพร้อมกันครับ เราไปปักดู นะครับหลอดไฟก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับอลูมิเนียมก็จะทำการระบายความร้อนนะครับโดยครีบเนี่ยนะครับที่ผมทำเป็นซี่ๆนี่นะครับ ก็ดัดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเจาะยึดนะครับหลอด โอเคนะฮะเดี๋ยวก็มาเริ่มบัดกรีแผงโซลาร์เซลล์ก่อนเลยครับ ผมก็จะหย่ากาวแท่งไว้ที่ขั้วด้วยนะครับ โอเค ต่อไปมาทำการบัดกรีหลอดไฟนะครับผม จะต้องหงายไว้ก่อนครับหงายโซลาร์เซลล์ไว้เพื่อไม่ให้ไฟทำงานนะครับผม นะครับ บังติด บังติด บังติดบังติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ อย่าก่อนครับเดี๋ยวตอนขันสกรูนะครับสกรูมันจะไปแตะ ขั้วบวกขั้วลบเข้านะครับ โอเคนะครับก็ทำการ ยึดนะครับติดกับตัวโคม นี่ครับประมาณนี้ อันนี้จะช่วยนะครับ ระบายความร้อนออกนะครับ โซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ตรงนี้ หลอดอยู่ฝั่งนี้โซลาร์เซลล์ก็ต้องอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวจัดระเบียบก่อนนะครับ ทุกคนครับผมมีอะไรจะบอกครับ <laughs> พอดีผมลืมครับลืมว่า เราต้องต่อสายใหม่ด้วยนะครับตรงรางถ่านนะครับเราต้องต่อเข้ากับตัว BMS นะครับหรือตัวควบคุมนะครับแบตนะครับผมแต่ผมไม่ได้ต่อนะครับโอเคไม่เป็นไรต่อใหม่เนี่ยนะครับผมต้องอันที่จริงอ่ะเราต้องเอาสายเนี่ยนะครับมาต่อเข้าที่นี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราต่อแบบนี้นะครับมันก็เปล่าประโยชน์นะครับผมเราต้องเอาสายนะครับมาต่อตรงนี้นะครับเดี๋ยวตัดก่อน นี่นะครับ สายนะครับจะต้องเอามาต่อตัว BMS นะครับถึงจะถูกนะครับพอดีผมลืมนะครับผมใส่แล้วผมว่าจะต่อแล้วผมก็ลืมนะครับก็เลยต้องแกะใหม่นี่นะครับเรายังต้องต่อเข้านี้ครับ P ลบก็คือสีดำครับแล้วก็ P บวกนะครับก็คือสีแดงนะครับขั้วบวกนั่นเองครับนะครับถ้าเกิดเราไม่ต่อตรงนี้เราไปใส่แบบที่ผมใส่ให้ดูมันก็เปล่าประโยชน์ครับมันไม่ได้เพราะว่าไฟมันไม่ได้ผ่านวงจรตัวนี้นะครับสีดำนะครับ P ลบนะครับ สีแดงนะครับ P บวก อันนี้มีตะกั่วอยู่แล้วครับก็แตะได้เลย นี่นะครับวงจรนี่จริงมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องแบบนี้นะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวไปติดตั้งกันครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ติดตั้งนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนค่ำกันนะครับว่าไฟติดหรือเปล่านะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนิดๆนะครับก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมตอนนี้ หลอดไฟของผมทำงานแล้วนะครับนี่นะครับแต่ก็ยังไม่สว่างมากนะครับก็เพราะยังมีแสงอยู่นะครับก็จะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆเมื่อแสงหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าถ้าเกิดมืดสนิทแล้วเขาจะสว่างมากขนาดไหนนะครับผมกับหลอดไฟ3 โวลต์3 วัตต์นะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกนะครับผม โอเคครับตอนนี้ฟ้าก็มืดสนิทนะครับมาพร้อมกับฝนนะครับผมนี่นะไฟ สว่างพอสมควรเลยนะครับผมนี่ นะครับบริเวณ นะครับ3 วัตต์นะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าจะสามารถสว่างได้นานขนาดไหนนะครับผมที่ผม คิดไว้นะครับก็น่าจะ ถึงเช้านะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมก็เพิ่งจะเคยทำนะครับโซลาร์เซลล์นะครับเพิ่งจะลองทำครั้งแรกนะครับผม นี่นะครับฝนตกด้วยนะครับ สว่างมากนะครับ หน้าฝนนะครับไฟอาจจะใช้ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าตอนกลางวันนะครับถ้าเกิดฝนตกแดดก็ไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า คืนนี้จะอยู่ถึงเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง นะครับเกือบจะ สามทุ่มแล้วนะครับก็ยังสว่างอยู่นะครับ นี่นะครับ บริเวณที่ รอบๆนะครับ สองทุ่มครึ่ง เกือบ สามทุ่มแล้วนะครับผม นะครับท้องฟ้านะครับในเมืองหลวงก็จะแดงๆแบบนี้นะครับ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามอัปเดตต่อนะครับผมครับผมตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มครึ่ง นะครับผม ไฟก็ยังสว่างอยู่นะครับนี่ นะครับด้านล่าง ยังสว่างอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ตีสี่ครึ่ง นะครับ ไฟก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ก็หลีลงแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ ก็น่าจะเช้านะครับถึงจะดับ โอเคนะครับก็มาสรุปนะครับกันนะครับเรื่องความสว่างนะครับก็สามารถสว่างถึงเช้านะครับผมแต่ว่า ช่วงเช้าๆนะครับประมาณ ตีสี่ครึ่งที่ผมออกมาดูมันก็เริ่มหลีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีแสงอยู่นะครับมันก็จะ อยู่ประมาณนี้จนเช้านะครับผม แล้วทีนี้นะครับวันต่อไปนะครับก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับว่ามันจะมีแดดไหมอย่างเช่นอากาศแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ทั้งวันแล้ว คงจะไม่เต็มหรอกครับแบตเตอรี่ของผมนะครับ นะ ไฟธรรมชาตินะครับก็ต้องอยู่แบบธรรมชาตินะครับมันก็จะ มี แดดบ้างไม่มีแดดบ้างแบบนี้แหละครับผมก็ ถือว่าโอเคเรียบร้อยนะครับ
โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับไอเดียหรือแนวทางการทำโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับใช้เองนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับสายช่างสาย DIY ท่านใดนะครับสนใจจะทดลองทำเหมือนผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์นะครับอุปกรณ์ที่ผมสั่งซื้อมาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีคำแนะนำหรือคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมหรือท่านใดนะครับอยากจะให้ผมซ่อมหรือทำอะไรนะครับให้ดูเป็นแนวทางก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันครับผมถ้าผมมีโอกาสผมจะรีบทำคลิปมาแชร์ให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมกดตุกกระดิ่งด้านล่างนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ